แสงจันทร์สลัว สาดส่องลงมากระทบกับหลังคาบ้านร้างหลังหนึ่ง เสียงลม พัดกิ่งไม้แห้งกระทบกระจกดังเป็นจังหวะราวกับเสียงเคาะเรียกจากใครบางคน สมหมาย นั่งนับเงินที่เพิ่งปล้นมาได้จากร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ด้วยความพึงพอใจ สมหมาย เลือกบ้านร้างหลังนี้เป็นที่ซ่อนตัวชั่วคราว เพราะห่างไกลจากผู้คน แถมบ้านร้างหลังนี้ เคยมีประวัติว่ามีโจรบุกเข้ามาปล้น และทำร้ายเจ้าของบ้านอย่างโหดเหี้ยม ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามา อีกอย่าง ตำรวจคงคาดไม่ถึงว่า เขาจะมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ 25,000 26,000 สมหมายพึมพำขณะนั่งนับธนบัตร รอยยิ้มที่พึงพอใจ ปรากฏบนใบหน้า นี่เป็นการปล้นครั้งที่สองของเขาในเดือนนี้ และเป็นครั้งที่ได้เงินมากที่สุด เขาวางแผนจะหนีไปอยู่ต่างจังหวัด เพื่อกบดานด้วยเงินก้อนนี้ ขณะที่กำลังนั่งนับธนบัตรอยู่นั้น เสียงฝีเท้า ดังขึ้นจากชั้นบน สมหมายชะงัก เขารีบเก็บเงินใส่กระเป๋า พร้อมกับหยิบมีดขึ้นมากำไว้ ในใจหวาดระแวงว่าอาจจะเป็นตำรวจตามมา หรืออาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาเสพยา สมหมายคิดไปต่างๆนานา ใครอยู่ข้างบนน่ะ สมหมายตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา มีเพียงเสียงฝีเท้า ที่ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใครกำลังเดินวนไปวนมา สมหมายลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขาคิดจะวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนี้ แต่ก็กลัวว่า ถ้าเป็นตำรวจจริงๆ ก็คงมีคน คอยดักจับเขาอยู่ที่ข้างนอกบ้าน สุดท้าย เขาตัดสินใจขึ้นไปดูให้รู้ว่า ใครกันแน่ที่อยู่ข้างบน บันไดไม้เก่า ส่งเสียงลั่นเอียดอาด ทุกก้าวที่เขาย่างเหยียบขึ้นไป พยายามบอกกับตัวเองว่า ไม่มีอะไรต้องกลัว เมื่อขึ้นไปถึง เขาพบกับหญิงชราในชุดสีดำยืนหันหลังให้อยู่ สมหมายรู้สึกโล่งอกเล็กน้อย คิดว่าเป็นคนแก่เร่ร่อน หรือไม่ก็เป็นคนบ้าที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ สักพัก หญิงชราค่อยๆหันมา เผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาดำคล้ำ มาปล้นฉันเหรอ เสียงแหบแห้งดังขึ้น สมหมายตกใจสุดขีด อยากได้ของของฉันเหรอ ร่างนั้นพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว สมหมายผงะถอยหลังตกใจ ร่างของเขาตกลงมาจากบันไดทีละขั้น ทำให้เขาคอหัก เสียชีวิตทันที